สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Elden Ring นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำอาวุธนะครับ หรือว่าเวทมนต์เนี่ยบางอย่างเนาะสำหรับคนที่เล่นสายเวทนะครับ คนที่อัพ stat มาทางค่า Int เยอะๆ นั่นเองนะครับ ก็อย่างตัวละครหลักของผมเนี่ยเล่นประมาณ Int Dex นะครับ ก็จะสังเกตว่าเรามีค่า Int หรือว่าค่าความฉลาดเนี่ย ตอนนี้รวมทุกอย่างแล้วเนี่ยได้ หกสิบแปด นะครับ แล้วก็ Dex สามสิบ อันนี้คือเผื่อไว้ใส่แบบพวกอาวุธสาย Dex ฟันเล่นๆนะครับ คือบางคนอาจจะเล่น Int จ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ Dex สักนิดก็ได้นะครับ Dex ให้มันติดมาตั้งแต่แรก สิบ กว่าๆยี่สิบ ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้คาตาน่าเป็นหลักด้วยก็เลยอัพ Dex มาด้วยเนาะ <coughs> ก็หลักๆเลยก็คือสำหรับคนที่เล่นสายเวทที่มีค่า Int สูงๆนั่นเองนะครับ ก็คือการใช้เวท Parry นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำกันปึ๊บ นี่ อ่า เจ้าสิ่งนี้นะครับ แรงมากนะครับสำหรับดาบสามเล่มที่เกิดจากการ parry เวทเนี่ย คือไอ้เจ้า skill เนี้ยปกติแล้วมันจะเป็นการอ่า parry ปัดเวทนะครับ มันจะเป็น parry ปัดเวทเนาะ ก็เป็น skill ที่เดี๋ยวจะผมอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่หาอีกทีนึงนะครับว่าเราได้มาจากไหนเนาะ ทีนี้อุปกรณ์ที่จะเอามาใช้ด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นโล่อันนี้นะครับ ก็คือโล่อัศวินคาเลียนเนาะ อันเนี้ยที่เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะครับว่าได้มาจากไหน เดี๋ยวเรามาจะมาดูกันที่เรื่องของ damage ก่อน โดยวิธีการใช้เนี่ยเราจะใช้การสั่นกระดิ่งนะครับ เป็น item กดใช้ข้างล่าง ใช้แล้วไม่มีวันหมดไป เดี๋ยวจะพาไปบอก ที่เก็บด้วยนะครับ มันจะเป็นกระดิ่งที่เนี่ยใช้ อ่าเรียกคำสาปออกมาแล้วยิงใส่มอนนั่นเองนะครับ แบบนี้ ปุ๊บเนี่ยไอ้ก้อนทองๆเนี่ยมันจะพุ่งใส่มอน มันก็มี damage ของมันอยู่แล้ว แต่ที่เราจะทำก็คือ เสกมันออกมาแล้วเป็นการ parry อัดปั๊บมันจะกลายเป็นดาบเวทอันนี้แทนครับ ซึ่งแรงกว่ามากๆ แล้วก็ใช้ค่า เอฟ พี หรือว่าค่าพลังจิตเนี่ยไม่เยอะด้วยนะครับ กับ damage ที่ทำได้คือแรงๆเลย ก็เดี๋ยวมาดู damage กัน ตอนนี้ไอ้โล่อันนี้ของผมเนี่ยผม บวกมาที่เลเวลสิบสองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะไม่ได้เยอะมากนะครับ บวกบวกแบบบ้านๆนะประมาณนี้นะครับ ประมาณ สิบสอง แล้วก็ เลือก option เป็นพลังเวทมานะครับ ก็จะมีค่าพลังเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เรื่องของการเลือกเท่าสงครามแล้วเลือก stat ได้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราไปได้มีดหินเจียมาจากไหนนั่นเองเนาะ <coughs> ซึ่งไอ้ buff ซึ่งไอหินเจียพลังเวทเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้มาตั้งแต่ช่วงต้นต้นเกมอยู่แล้วที่เล่นๆมานะครับเออน่าจะเจอกันนะ อันนี้ขอไม่ลงลึก detail การไปหามีดหินเจียแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู damage กัน <coughs> นะพุ่งไปแล้ว เมื่อกี้สองเล่มนะครับ เนี่ยก็มันจะพุ่งเสียบให้เลยครับเนี่ย damage แรงมากนะครับเต็มๆรู้สึกว่าจะ สองพันแปดร้อย นะด้วยด้วย stat ประมาณนี้ของตัวผมนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือพอเราถือโล่เนี่ยเราจะได้ฝึก parry ไปในตัวด้วยครับ ถึงแม้มันจะเป็น skill parry เวทเนี่ยมันก็ยังใช้ parry ธรรมดาได้อยู่ด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่ะดูพวกนี้เลือดมันน้อยครับโดนแล้วตายแน่นอนนะครับ <coughs> ก็คือมัน parry ธรรมดาได้ด้วยนะครับ เออ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเสีย เอฟ พี หรือเปล่า เสียน้อยมากครับ แค่ครั้งละสามเอง เนี่ย ก็สำหรับใครที่เป็นสาย parry เนี่ย ก็สามารถใช้ในการ parry ได้ด้วย อาวุธมือขวาก็เลือกเป็นที่มันออฟเวทมาด้วยแล้วกันนะครับ ด้วยความที่เราอัพ INT มาเยอะเนาะ เวลาฟันแล้วมันจะได้คิด scale damage จากค่า INT นะครับ จะได้ตีแรงๆด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเราไม่ใช้โล่อันนี้ ใช้ใช้โล่แบบบ้านๆดาดๆเนี่ย พึ่ง stat เราอย่างเดียวเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองเลือกเป็นโล่ธรรมดาก็ได้ครับ อ่า ลองเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ โล่ทรงว่าวเนาะ โล่ทรงว่าวอันนี้ในการกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่ skill ที่ใช้กันก็คือสนองคุณคาเรียนะครับ skill นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีว่าหาเก็บจากไหนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาใส่มา ผมมีอันเดียวนะครับ ไม่ได้คัดลอกเนี่ย แล้วก็เลือกเป็นอันพลังเวทมา เพื่อเพิ่มค่าพลังเวทนั่นเองนะครับ อันนี้โล่ไม่ได้บวกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันทำ damage ได้ประมาณไหนเนาะ นี่ test ให้ดูกันนิดนึง มือขวาไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่อาวุธหรือไม่ใส่เนี่ย รู้สึกว่า damage มันไม่ได้เอามาคิดด้วยนะครับสำหรับอาวุธในมือขวา ผมลอง test test ดูแล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยวลองถอดหมดให้ดูก็ได้เนี่ย จริงๆต้องลองกับโล่อันเมื่อกี้สิ ไม่ <laughs> เป็นไรนะ ปึ๊บ อ่ะ ดูซินี่ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ แปดร้อย นะครับ อันนี้คือโล่ไม่ได้บวกเลยนะครับ แล้วก็พลังเวทประมาณนี้นะครับ เออ stat ก็ตามที่ให้ดูต้นคลิปเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เจ็ดแปดร้อย ก็ถือว่าแรงอยู่กับของที่ไม่ได้บวกเลย แล้วก็สเกลไม่ได้เยอะมากนะครับ <coughs> ปึ๊บ ไปที่เท่าสงคราม เหตุผลที่แนะนำเป็นโล่อันนี้ก็คือผมไปเห็นจากวิวของพวกฝรั่งมานะ คือโล่อันนี้มันมีค่าพลังเวทที่เยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเทียบกับอันอื่นเนาะ อันนี้มันเป็นของอัศวินคาเรียไง คือมันเป็นโล่ที่มันมีค่าพลังเวทอยู่แล้วครับ เออ ทำให้มันใช้พวกอะไรแบบนี้ที่เราต้องการความแรงจากพลังเวทเนี่ยได้เยอะ เห็นไหมจะสังเกตว่าพวกโล่พวกนี้มันไม่มีค่าพลังเวทเลยนะครับ ก็เลยนิยมใช้เป็นเจ้านี้กันนะครับ ปึ๊บ ส่วนเรื่อง option เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยถ้าเราเลือกเป็นพลังเวทด้วยเนี่ยก็จะมาคิดที่พลังเวทเยอะขึ้นไปอีกเห็นไหมเออประมาณนี้นะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้โล่อันนี้นะครับ มันเป็นโล่ที่ให้ค่าพลังเวทที่เยอะที่สุดแล้ว อ่ะมาดูตอนนี้ผมไม่ได้ถืออาวุธที่มือขวานะครับ ก็ตอนแรกเราทำไว้อยู่แถวๆ สองพันแปดร้อย เนาะก็น่าจะได้เท่าเดิมอยู่นะ ลองดูกัน ก็สั่นกุ้งกิ้งไปอ่าเท่าเดิมครับเนี่ยก็คือ damage ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนี่นะครับก็ INT ไม่เยอะก็ยังแรงอยู่นะครับ อันนี้มันแรงจากการตีบวกเนาะสำหรับใครที่แบบอัพ INT ไม่ได้เยอะมากเนี่ย damage ก็อยู่หลักพันอยู่ครับได้พันพันกว่าๆสองพันอยู่นะเออคิดว่าเป็นตัวอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เล่นสาย INT นะครับเพราะว่ามันเป็นคิดค่าความแรงจากอาค่า INT เนาะหรือว่าสายพลังเวทนั่นเองนะครับก็ใครสนใจยังไงลองไปหามาเล่นดูนะครับเห็นฝรั่งเขาทำคลิปกันแบบมันเป็นท่าที่ค่อนข้างโกงใน พี วี พี ด้วยนะครับก็ทำแบบนี้แล้วก็เดินไปอัดเอามีดจิ้มใส่ชาวบ้านเลยครับค่อนข้างแรงเลยครับโดนรู้สึกว่ามีมันทำ one shot ได้ด้วยครับถ้าเราบิวพวกใส่เครื่องรางแรงๆไปดีๆมันทำ one shot ได้เลยนะครับเครื่องรางผมก็ไม่ได้ใส่อะไรที่ หรูหราอะไรนะครับ ก็ปกติปกติ อันนี้ก็เพิ่ม int เพิ่มความแรงคาถาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้อ่ะ เรื่องของกระดิ่งเนี่ยมันหาง่ายหาไม่ยากนะครับ ก็ถ้าไม่มีกระดิ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปไอไอ skill เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ parry เวทนะ เวลาโดนมอนยิงเวทใส่ครับ เรา parry ไปมันจะเปลี่ยนพลังเวทกลายเป็นดาบสามเล่มนั้น ก็เราใช้การ cheater ด้วยการทำแบบนี้มันทำได้มันทำได้ หรือถ้าใครยังไม่มีอันนี้มันจะมี item พวกอ่าหิน ไอหินหินเวททั้งหลายพวกนี้ครับที่เราปาลงพื้นเนี่ยเราก็ใช้แทนได้แต่มันก็จะเปลืองของเปลืองอะไรใช้กระดิ่งนี่แหละผมว่าง่ายสุดนะครับเดี๋ยวพาไปเก็บเก็บง่ายๆเลยครับสำหรับกระดิ่งเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดเก็บของต่างๆกันนะครับว่าเก็บที่ไหนบ้างนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรีวิวคร่าวๆของเซตนี้นะครับว่ามันทำ damage ได้ประมาณนี้นะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของกระดิ่งก่อนนะครับกระดิ่งเนี่ยจะอยู่แถวแถวบริเวณบึงนะครับจุดนี้ไปเก็บง่ายนะครับอยู่ที่นี่ซากปรักหักพังลาสเคียอ่ะดูเอานะครับ ตรงนี้จุดสังเกตใหญ่ๆก็อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับตรงที่มีกล้องส่องทางไกลเนาะ ก็น่าจะเป็น warp ตรงนี้นะครับตรงเกาะทิวทัศน์ตรงนี้อ่ะ teleport ไป ก็จะเป็นทางใต้ดินนะครับที่ลงไปแล้วจะเก็บของได้นั่นเองนะครับตามซากปรักหักพังปกติเลย ก็เดี๋ยว mark waypoint นิดนึงครับอ่าทางนั้นหันให้ตรงปั๊บ อันนี้ผมเก็บมาแล้วมันก็จะไม่มีของให้เห็นนะครับแค่พาไปดูนะ <laughs> ว่าว่าอยู่ตรงไหนนะครับมันเป็นหีบครับเออมันจะเป็นหีบก็เปิดหีบเก็บได้เลยสำหรับกระดิ่งอันนี้เอามาใช้เล่นกัน มันก็จะเป็น skill ของมอนพวกนี้แหละนะครับเจ้ามอนแถวนี้ก็คือมันก็จะยิงไอ้เจ้ากระดิ่งทองๆใส่เราอะ เป็น skill ของมอนแถวนี้เลย อ่าเมื่อเราวิ่งมาถึงนะครับ อ๋อผม ระลึกชาตินิดนึงครับว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ปึ๊บ อืมอืม เหมือนจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าอ่านี่ครับตรงนี้นะเนี่ยก็คือถ้าถ้าเดินมาจาก warp นะครับก็อยู่ หัวมุมเลย ถ้าเดินมาจาก warp นะครับก็อยู่หัวมุมเลยเนี่ยตรงที่ผมอยู่นะครับวิ่งมาก็จะเห็นทางลงไป ปึ๊บ อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับเดินลงไปไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นเข้าไปเปิดหีบได้เลย มีคนเขียนป้ายเอาไว้ว่าเป็นกับดักหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเราเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยจะเจออะไรแต่ถ้าเราเดินตรงเข้าไปก็ถึงได้เลยครับ แบบนี้เปิดประตูนะครับแล้วก็เข้ามาเก็บกระดิ่งที่หีบอันนี้ได้เลยนะครับจบหนึ่งอันนะครับสำหรับกระดิ่งกุ้งกิ้งอันนี้ ที่ใช้อยู่นะครับ อ่าอันนี้นะครับ กระดิ่งนะครับปุ๊บ ทีนี้โล่นะครับ โล่อัศวินอ่าโล่อัศวินคาเลียนเนี่ยปึ๊บ ก็จะอยู่ตรงทางก่อนที่เราจะขึ้นห้องมาสู้บอสตัวนี้นะครับบอสเจ้าหญิงเลนาร่าเนาะ ก็ถ้าใครเล่นจนถึงเนื้อเรื่องเนี่ย แบบอาจจะยังมาไม่ถึงบอสเนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้าตัวที่เฝ้าทางขึ้นมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวลงไปดูกัน ผมตีไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยบอกไม่ได้ไม่ได้เก่งมากครับก็ใส่ชุดนี้เลยนะครับมันจะใส่ชุดอัศวินคาเลียนชุดนี้เลยครับ เออยกเว้นหัวนะยกเว้นหัว <laughs> ก็คือเวลาเราฆ่ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้โล่มาใช้ครับ นี่ที่ห้องนี้นะครับ ปึ๊บ แปลกใจแฮะ ไม่มีกองเลือดหรอ เนี่ย ก็คือเราจะมาจากทางข้างล่างนี้นะครับ ปึ๊บ ให้ดูก่อน <coughs> ก็อยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็คือเป็นไปตามเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้ทุกคนจะต้องหาวิธีเข้ามาที่วิทยาลัยคาถาแห่งนี้เองนะครับ แล้วก็เรียกว่าเล่นตามทางตาม step มาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดตรงที่มีลูกบอลยักษ์หล่นลงไป อ่ะ เนี่ยจะเป็นทางที่มีลูกบอลยักษ์หล่นลงไปนะครับ เราก็จะพยายามวิ่งขึ้นมากันให้ได้ เราจะมาจากช่องนู้น เดี๋ยวผมไล่ให้ก็จะมีถ้าคนมาครั้งแรกเนี่ย ตัวที่จะเจอก่อนก็จะเป็นห้องประชุมนะครับ ที่มีบอส อ่า จิ้งจอกไฟถูกไหม มันจะเป็นจิ้งจอกไฟเวทอ่ะ เป็น เป็นห้องที่เป็น mini boss นะครับ ก็ออกมาจากห้องประชุม ก็จะเจอลานข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่า ข้างล่างตรงนี้เนาะ เราก็จะออกขวามา กระโดด กระโดดขึ้นขวามาครับ เนี่ย แล้วก็วิ่งขึ้นมาที่ห้องนี้ ผ่านประตูนี้เข้าไปนะครับ ผ่านประตูนี้เข้าไปแล้วก็จะเจอกับเจ้าอัศวินคาเรียนที่ห้องนี้ มีเลือดเพียบ เออ เลือดโหลดแล้ว โหลดแล้ว ห้องนี้แหละนะครับ พอสู้ชนะก็จะได้โล่อันนี้มานะครับ พอเราสู้ชนะเราก็จะได้โล่อันนี้มาเอาไว้ใช้เล่นกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับโล่ก็คือตรงนี้นะครับ ต้องชนะตัวนี้นะถึงจะได้โล่มานะครับ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ทีนี้สิ่งสุดท้ายนะครับ เราได้กระดิ่งแล้วได้โล่แล้วนะครับ เหลือเถ้าสงครามนะครับ หรือว่า Ash of War เนาะก็ skill สนองคุณคาเรีย ทีนี้เจ้าเนี่ยจะอยู่ที่ปราสาทคาเรียนะครับ ก็ต้องเล่นกันต่อนะครับ แนะนำว่าคือถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องผ่านไปแล้ว ผมว่าน่าจะผ่านกันไปทุกคนแหละเนาะ แล้วก็น่าจะซื้อด้วย อันนี้พูดถึงผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ที่ยังไม่มี skill นะครับ ก็จะต้องมาที่ปราสาทคาเรียนะครับ ก็ไหลต่อมาหลังจากจบเนื้อเรื่องตรงบอสเลนาร่าเนาะ มันก็จะพาเราขึ้นมาทางซ้ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเล่นตามนี้นะ จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดแล้วเราไปไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำมาให้แวะมาที่นี่ก่อนละกันนะครับ ที่นี่มีดาบโกงๆอย่างอ่า Night and Flame อยู่ด้วยนะครับ เออ ดาบ Night and Flame ถึงแม้จะโดน nerf แล้วแต่ก็ยังมี damage ที่ใช้ได้อยู่นะครับ อยู่ที่นี่ด้วย อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ เอ็น พี ซี ขายของนะครับ พีเดียคนรับใช้อยู่ข้างในนี้ ก็เข้าตรงๆนี่แหละ แล้วก็มุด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 เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับว่าวิธีการเดินไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหน คือพีเดียเนี่ยเขาจะไม่ได้ยืนอยู่ตามที่ปกติเหมือน เอ็น พี ซี ขายของทั่วไปครับ เหมือนอยู่ในห้องลับ ประมาณห้องลับนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนั้น เนี่ยก็คืออันเนี้ยถ้าเราเดินเข้าทางประตูล่างมาใช่ไหมไหลมาเรื่อยๆครับจนเข้าเข้าปราสาทช่วงนี้มาเนี่ย แล้วก็จะเดินขึ้นมาเจอกับ warp ตรงนี้ เจอพรที่ save ได้ตรงนี้ แต่ทีนี้เจ้าพีเดียมันอยู่ข้างบน ทำให้เราจะต้องอ้อมไปทางข้างนอกครับ แล้วก็ไปหาทางลงมาเห็นไหมเห็นบันไดข้างบนป่ะครับ ต้องลงมาครับ แล้วเราจะเจอพีเดียที่อยู่ตรงนั้นเนาะ ทีนี้ก็จะดูกันครับว่าวิ่งไปยังไงให้เจอพีเดีย ผมก็จำทางไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าผมมาครั้งเดียว ผมซื้อมาแล้วผมพอเลย ผมซื้อแล้วผมพอเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีนึงครับว่าไปยังไง มาพูดถึงวิธีการไปหาพีเดียนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่ปราสาทคาเรียได้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าสำรวจผจญภัยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ห้องเมื่อกี้ที่ผมพาไปก็คือวาร์ปปราสาทชั้นล่างเนาะก็จะมีพีเดียอยู่ข้างบนถูกไหมทีนี้พีเดียเนี่ยวิธีการที่เราจะลงไปครับคือเราจะต้องกระโดดมาจากภูเขาทางข้างหลังของปราสาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกจากปราสาทให้ได้ ก็หลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ไหลยาวเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นเขาจะเป็นเป็นลายแมปบอกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไหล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 ไปเลยครับ จนมาถึงอ่าบนนี้นะครับ ตรงนี้เข้ามาถึงเนี่ยมันจะเป็นลิฟต์ช่วงที่เราออกจากห้องเนี่ยเป็นล้อกำแพงปราสาทนะครับ ผมขอไม่ไปวิ่งให้ดูเนาะนะครับ ก็พอขึ้นปราสาทชั้นบนมาใช่ไหมก็ไหลมาต่อไหลมาต่อตรงนี้จะมีมอนอ่าอัศวินยักษ์ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหรือใครสู้ไหวก็สู้มาก็ได้ครับได้ของเหมือนจะได้ดาบที่มันถือครับเป็นดาบยักษ์เนาะก็ประมาณนั้นจนมาถึงห้องนี้นะครับห้องที่ผมอยู่ก็จะเป็นบอสตัวหนึ่งนะครับเป็นอัศวินเรียกว่าอัศวินเวทมนต์ลอเรตต้าเนาะก็เขาจะขี่ม้าสู้กับเราตัวนี้ไม่เก่งมากไม่เก่งมากนะครับก็ยังไงก็พยายามสู้เอาละกันเนาะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับพอชนะแล้วเนี่ยได้ skill ด้วยนะครับจะได้ skill ที่บอสใช้ฟัน combo ใส่เรา เสร็จแล้วออกครับผมในนี้ใช้ม้าไม่ได้ทางออกอยู่ทางนี้นะครับก็พอเราสู้ชนะเสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้เราเป็น save เป็นพรอยู่แล้วเนาะปึ๊บ <coughs> ก็ออกมาได้เลยนะครับนี่อ่าก็จะเป็นสามดารุณีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยครับตรงนี้คือสำหรับใครที่จะทำ quest แลนนี่เนี่ยเราจะต้องผ่านตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับบังคับตรงนี้เป็นสามหอคอยนะครับเป็นสามหอคอยที่มีแรนนี่อยู่อยู่แล้ว quest แลนนี่นี่อลังการได้ของเพียบนะครับแต่เอาในคลิปนี้ที่เราจะไปเนี่ยก็คือทางนี้เนาะก็ตรงมาเลยครับพอออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายตรงมาตรงนี้นี่ผม mark waypoint ไว้แล้วปั๊บนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ข้างหลัง พี เดีย พอดีเนาะใครที่ยังไม่เจอเนี่ยไม่แน่ใจว่าจุด เอ็น พี ซี มันขึ้นหรือยังแต่เอาเป็นว่าตามนี้ตามนี้นะครับก็ลงไปปึ๊บปั๊บปึ๊บมีเสียงด้วยแฮะอ่ะมีคือผมเคยมาไปแล้วครั้งนึงนะครับอันนี้เหมือนเป็น quest แล้วครับเหมือนจะโดนหุ่นเชิดไล่ฆ่าแล้วครับตอนนี้อ่านี่นะครับโดดลงไปดีๆนะครับปึ๊บดูลายกระโดดลงไปดีๆเนาะจริงๆก็เน้นโรยตัวอย่างเดียวครับโรยตัวอย่างเดียวปั๊บอ่าโรยตัวไปเรื่อยๆครับดูซิว่าเขาไปทางไหนกันต่ออืมเป็นแบบในตอนมืดซะด้วยอันนี้น่าจะพื้นแล้วโอเคก็ไปครับปั๊บอ่าทางซ้ายปลอดภัยนะนี่อ่ะก็จะมาถึงทางลงไปหาพีเดียแล้วนะครับก็บนนี้มันก็จะสำรวจหาเก็บของได้อีกนิดหน่อยด้วยเนาะปึ๊บนี่ครับอันนี้ผมเพิ่งมาเจอกับเขารอบสองนะครับคือพอมารอบแรกผมซื้อของเสร็จแล้วผมก็ไม่เคยมาอีกเลยครับได้ quest ด้วยแฮะมีเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องเหมือนโดนหุ่นเชือดฆ่านะครับซะงั้นซะงั้นอ่าวันนี้เราต้องสู้ไหมอ่ะอ๋อไม่ต้องสู้ครับโอเค แล้วก็คือก็ตายเลยเหรอ ผมมาถึงก็ตายเลยเหรอครับ อ่ะ ก็เลยกลายเป็นได้กระดิ่งแทนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีหุ่นเชิด skill summon นั่นเองนะครับ เป็นตัว summon เนาะ เออ ถ้างั้นอันนี้ผมก็เพิ่งมา มาเห็นนี่แหละนะครับ ถ้าไม่ทำคลิปนี่ไม่คิดจะกลับมาเลยนะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าผมได้กระดิ่งมา เดี๋ยวเอากระดิ่งไปถวายคุณยายแล้วดูว่าของที่พีเดียขายนี่มีอะไรบ้าง แต่ที่เราต้องการก็จะเป็น skill parry เวทมนต์เนาะ ที่เราต้องการจะเป็น skill parry เวทมนต์นะครับ ก็ไปหาคุณยายปึ๊บ ถวายกระดิ่งของพีเดียให้ไปนะครับ แล้วก็ดูกันสิ ดูหมวดไหนเอ่ย ในนี้ไม่มีให้เลือก หมวดสอง นี่อ่ะอยู่หมวดที่สองนะครับ <coughs> อ่า ก็นี้นะครับ ผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ skill นี้นะครับ อ่า ราคา สามพัน rune สามพัน rune นะครับ ใครที่อยากลองเล่น build นี้ก็ตามหาพีเดียแล้วก็มาซื้อเอาละกันนะครับ เออ มาซื้อเอาเนาะ อันนี้ผมมีของ quest มาด้วยครับ แผนที่อะไรเนี่ย จัดไป จัดไป คือผมเหมาร้านพีเดียหมดตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปเจอกันแล้วเนี่ย ผมเหมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปอีกเลย เออ พอกลับไปแล้วมี quest นิดนึงด้วยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเรื่องประติดประต่อกับอันไหนเนาะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะกับบิวอ่าโล่ดาบเวท จะเรียกว่าบิวอะไรได้เนี่ย parry เวทอ่ะโล่ parry เวทนะครับ ก็คือมันแรงอ่ะ มันแรงนะครับแต่อาจจะใช้เวลา set up นิดนึง แต่คือมันทำ damage ได้ดีมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่เล่นสาย INT หรือว่าสายเวทมนต์เนาะ เอาไว้แก้เบื่อกันครับ เอาไว้แก้เบื่อกัน ของมันหาไม่ยากแล้วมันได้ damage ดีด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ไว้ยังไงเจอกันใหม่ที่โอกาสหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ